กู้ภัยพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยา <laughs> รีโมทจะล่วง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ
Baroctar.
วันนี้ไม่มีใหม่ เพราะวันนี้อยู่สตูที่บ้าน location ก็ทุกคนก็จะอ้าวเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่คอนโดใช่ ช่วงนี้กลับบ้านนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาคลิปอะไร แต่พอกดดูช่อง YouTube Baroctar ปุ๊บ ไม่คิดจะทำคลิปลงเหรอ คลิปแต่งหน้า แล้วก็คือมีคนถามว่าที่เลิกทำช่องแล้วเหรอคะ กู้ภัยพร้อมพอสุดหล่อพร้อมยังแต่งหน้าหน่อยเนาะวันนี้ไม่มีไมค์นะคะ ถ้ามันจะมีเสียง ก็คือมันเป็นเซ็นเซอร์กล้องนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องตัวเก่าที่เราใช้ดิฉันเพิ่งซ่อมคืนชีพ สว่างมากแป๊บนึงนะ อ่ะกลับมาเป็นคนปกตินะคะ แต่งหน้าเมาไปด้วย มอยไปด้วยไปเรื่อยไปเปื่อย อันนี้ฉีดเจอลีกนะคะ เป็น rose water ฉีดหน่อยให้หน้ามันสดชื่นสดใส แต่งไปด้วยอัปเดตชีวิตไปด้วยก็น่าจะดี ตอนนี้ก็ไม่รู้จะอัปเดตอะไรเลย เพราะว่าก็ทุกคนก็น่าจะเห็นตาม ไอ จี Facebook ก็ทำงานทุกวันนะคะ เหมือนเดิม เมื่อวานอู้หยุดได้หนึ่งวันคือเหตุผลที่ไม่ได้ลงอะไรในช่อง YouTube เลย เพราะว่าอ่ะ อันนี้ก่อน Concealer Cos Look คือต้าทำทั้งคลิปที่ลงแบบ TikTok ด้วยใช่ไหม แล้วก็คลิปที่ลง ไอ จี ทีเนี้ยมันกินเวลามากๆทำคลิป TikTok มันก็ต้องมีวินัยเนาะทำคลิป ไอ จี ไอจอมันก็ต้องมีวินัยเนาะ แล้วก็ใน Facebook เราก็มีการลงเป็น routine นิดหนึ่ง ทีเนี้ยเวลาเราจะทำคลิปลง YouTube ทีหนึ่งอะมันก็คือแบบเธออาจจะคิดว่าการเราทำคลิปลง YouTube มันแค่แบบแป๊บๆมันก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันคือกินเวลาไปหนึ่งวัน ซึ่งฉันต้องแบ่ง section การทำงานของตัวเองแบบเยอะมากในหนึ่งวัน ทีนี้พอมันแบ่งไม่ได้ มันก็เลยเกิดการเขาเรียกว่าทับซ้อนทางการงาน มันก็เลยทำให้คลิป YouTube อะมันแบบ feel ว่าหายไป คือแล้วคือทุกครั้งที่กลับบ้านอะก็คืออยากจะพักผ่อนพักใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าเราไม่ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube เลย คนก็แบบไม่สอนแต่งหน้าเลยเหรอ หนูก็เห็นพี่แต่งหน้าไปออกงานนู้นออกงานนี้ไปวันๆ คือบางทีตอนมันนั่งแต่งอะมันก็แต่งไปเรื่อยไง พอเป็น YouTube มันก็ต้องคิดว่าแบบเราจะทำอะไรดี คิดอะไรดี
เธอก็รู้ว่าฉันเวลาแต่งหน้าทีนึงอ่ะมันแต่งหน้าคือมันเลื่อยเปื่อยมันไม่ได้มีแบบแผนว่าเติมนั่นเติมนี่อะไรเงี้ยไปเรื่อย
แปรงอันนี้ใช้แปรงจองแซมมุนนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก ฉันถึงก็ซื้อ standby ไปสองอัน แต่อีกอันหนึ่งอยู่ที่คอนโด คืออยากมีเวลาทำคลิปแบบเยอะๆเลยอะทำคลิปแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเรามีทั้งงานลาดงานหลวงงานหน้างานหลัง เขาเรียกว่า stand alone จริง งานที่แบบว่า feel ต้องอัดต้องเอิดอะไรอย่างเงี้ย เธอคิดดูว่าฉันมีสี่แพลตฟอร์มที่ฉันจะต้องดูแลรักษามันให้ดี ยังโชคดีที่ว่าปัจจุบันมีช่างตัดต่อแล้วนะ ไม่งั้นก็ ตายเหมือนเมื่อก่อนก่อนฉันทำทุกอย่างเองคนเดียวก็ก็เกือบตายแต่ก็ยังมีชีวิตรอดมาได้แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่ก็ได้รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างนะเป็นปีที่ได้ต้องขยับขยายตัวเองแบบจริงจังอะใช้คำว่าขยับขยายฉันไม่ได้เคยคิดว่าตลอดการทำ YouTube ของฉันมาเรื่อยๆอะมันจะต้องมีความจริงจังถึงขั้นไหนวะเอาจริงๆนะ ฉันไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเองดังมีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรู้จักมักจีมากแค่ไหนก็คือเฉยๆอ่ะเออคือเรารู้สึกว่าโอเคมันก็มีคนดูแหละแต่แค่เราไม่ได้รู้ว่าเราจะยืนหยัดตัวเองอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยระหว่างทางที่ผ่านมาพอไม่ได้ทำวิจารณ์ตัวเองนั่งแยกข้อตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเออไม่ไม่จำเป็นต้องจริงจังก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะคิดแบบนี้เว้ยเธอก็จะเห็นว่าฉันก็จะทำเรื่อยๆตามใจตัวเองมากๆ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 อะไรมันก็ดีนะในแง่นะฉันว่ามันดีฉันว่าไม่แย่ซึ่งดีมากๆฉันชอบฉันชอบตัวเองในแบบในแบบนั้นเหมือนกันแต่วันหนึ่งพอมันเริ่มที่จะต้องจริงจังซึ่งฉันอะดันมาจริงจังในวันที่ ฉันก็ไม่อยากพูดเลยว่ามันเป็นวันที่สายเกินซึ่งมันก็ไม่ได้สายขนาดนั้นคนเราชีวิตไม่สามารถที่จะแบบว่า put step เริ่มใหม่ทำอะไรใหม่ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ในในในมุมมองฉันนะฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็แอบช้าไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่ถ้าเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันคืออาชีพที่เราจะจริงจังอะฉันคงจะทำมันได้ดีกว่านี้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเออแบบอาจจะมีทีมที่ดีมากกว่านี้ไปนานแล้วในวันนี้ที่เราเพิ่งมาจริงจังคือบางทีมันแบบบางอย่างอะมันเขาเรียกว่าอะไรวะถูกที่ผิดเวลา feel feel นั้น feel feel นั้นมันอาจจะไม่ผิดเวลาทั้งหมดก็ได้แต่ว่าเออสำหรับฉันมันอาจจะผิดเวลานิดนึงอะแอบเสียดายเหมือนกันที่ผ่านมานะแต่ในเมื่อเริ่มแล้วก็ต้องทำไปให้สุดปีนี้ก็เป็นปีที่ต้องได้รับการวางแผนอีกเยอะแยะมากมายว่าจะทำอะไรบ้างในปีถัดไปแล้วก็ต้องทำให้ได้อ่ะลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว คอนซีลเลอร์อันนี้ของ Cosluxe ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นกัน ซึ่งวันนี้ฉันว่าฉันจะใช้คุดลั่นชุนฉันอยากหน้าขาวๆอ่ะวันนี้ฉันอยากหน้าขาวแบบซัวๆใช้เบอร์ยี่สิบห้าตุยตีกรอบแล้วกัน เอส พอ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอายี่สิบสามตุ้งข้างหน้ารุ่น Big Glow คือยี่สิบห้าคือพอดีผิวเป๊ะงงมากคนเกาหลีเกาเหลาเบอร์ยี่สิบสามคือขาวโจโบเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าฉันชอบตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าที่ที่แบบเราไม่ได้จริงจังอะคือเธอจะสังเกตว่าฉันอะไรฉันจะทำอะไรฉันก็ทำเลยนะฉันทำฉันทำเลยจริงๆอะไรเงี้ยไม่อยากทำอะไรฉันก็ไม่ทำเลยฉันฉันปล่อยเลยไปไหนก็ไปไม่อยากทำงานก็ไม่ทำปัจจุบันมันไม่ได้แล้วเนาะแล้วแบบบางทีอะพอเวลา แต่งแปลกๆอะคนก็จะแบบไม่ค่อยชอบฉันก็แอบเศร้าใจเหมือนกันเนาะก็แบบว่าฉันอยากทำแต่ how to แปลกๆแต่ก็รู้แหละว่าคนเวลาเขาดูเขาก็ต้องหาการหาความรู้เนาะมันก็แต่งได้นะไม่ใช่แต่งไม่ได้แต่ว่าสมมุติวันนี้ฉันแต่งเมคอัพเนี้ยฉันจะต้องไปรีวิวใน TikTok ด้วยใช่ไหมฉันมีรีวิวลิปของชามิดใช่ไหม ฉันก็แบบมันมีกรอบของมันอยู่อะอธิบายไม่ถูกอะเออซึ่งถ้าวันไหนที่ทำตามใจตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือวันนั้นเป็นวันที่ฉันอาจจะเป็นคนรวยแล้วไม่ต้องดิ้นรนทำมาหาแดกอะไรแล้วอะไรเงี้ยซึ่งฉันอยากเป็นแบบนั้นมากเลยอยากรวยจนทำทุกอย่างทำตามใจตัวเองได้โดยที่ไม่สนว่าวันนี้จะมีแดกหรือไม่นี่เบอร์ยี่สิบสามนะคะอยากแบบทำคลิปหนึ่งคลิปจ้าง production house ระดับโฆษณาไปเลยเพราะว่ารวยมากอยากมีออฟฟิศที่มีโรงถ่ายเป็นของตัวเองไปเลยในตัวที่แบบใหญ่มากอะไรเงี้ยอยากรวยถึงขั้นเบอร์นั้นในปีที่ มันใกล้ถึงสิ้นปีแล้วเนอะแอบ recap เล่นๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคนเยอะมากเยอะจนแบบไม่เอาเราได้ปะไม่อยากเรียนรู้เรื่องใครแล้วไอสัตว์เหนื่อยชิบหายคือแบบว่าเอาใจลงไปเล่นเยอะ จนเหนื่อย cushion เอสพอมันดีนะมันติดมันติดอยู่อย่างเดียวแล้วสีอะบางทีมันสีมันโอ้ อันนี้เกลี่ยตรงที่เป็นแบบ พวกหลุมรอยสิวอะไรให้มันเนียนๆนะคะบางทีพัฟมันไม่ได้ตอบโจทย์กลับมาที่เรื่องคนคือปีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นปีที่ฉันเรียนรู้กับการทำงานกับคนที่จะมาเป็น partner ชีวิตคือฉันอะมันตัวคนเดียวเนาะเกิดคนเดียวตายคนเดียวทำมาหาแดกคนเดียวทุกอย่างใช้ชีวิตคนเดียวเริ่มต้นทุกอย่างมาด้วยตนเองคนเดียวมันมันไม่ได้มีใครมานั่งช่วยเหลือเรา วันหนึ่งเราต้องการคนมาช่วยคนมาอยู่ข้างๆเรา สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็น สองสาม ปีที่ฉันอยากลองมีอะไรบ้างที่มันแปลกและแตกต่างขึ้นไปจากเดิมแต่สุดท้ายมันก็จะเป็น feel ที่ฉันเอาใจลงไปเล่นแล้วก็อกหักเอง เป็นปีที่ hurt มากงานดีอะไรดีแต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตไม่ดีคือมันไม่เชิงไม่ดีอะแต่แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันเล่นกับใจเราอะเธอเออใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งตอนนี้ก็ภาวนาสาธุบุญว่าขอให้ในอนาคตฉันมีดวงบริวารบ้าง สักหน่อยก็ยังดี เจ็บใจจริงนะไม่ใช่เจ็บใจใจเจ็บจริงๆนะกับการ relationship ระหว่างคนพูดทั้งหมดมันก็ดูไม่ดีก็ไม่อยากพูดขนาดนี้ขนาดไม่อยากพูดในดอกก็พูดไปเยอะอยู่ดังนั้นลงแป้ง Cupid Every Snow หน่อยอยากหน้าฉ่ำๆคือรู้เลยว่าเลิกกับผัวยังไม่ hurt เท่าเรื่องเพื่อน บทเรียนค่ะก็เลยต้องเป็นคนที่เปลี่ยน mindset การเรียนรู้ใหม่ อย่าเอาชีวิตเราไปผูกกับตีนใคร ไม่มีใครรัก Baroctar เท่าตัวเราเอง แล้วก็เสียใจได้แต่อย่านาน เออ งานผิว แต่งตาดีกว่าจ้ะ อ่ะ หล่อนมันเรื่องวันเวอร์ปะที่ที่เห็นมันไม่ใช่เลยนะพอจัดคลิปฝนตกภาพพี่รุนยังไม่เข้าข้างแต่วันนี้ makeup นึกอะไรไม่ออกเพราะว่าโจทย์มันคือน่ารัก แล้วเรานั้นน่ารักมากอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีวิวลิปรีวิว รีวิวลิปดังนั้นเราจะไปแบบว่าถมตรงตาเยอะก็บาได้ อ่ะนี่เราใช้ palette นี้ของดาซิกนะคะสีมันตาลา กนะเราก็จะลงสีคุณคนนี้ก่อนลงไปให้ทั่วเปลือกนะคะในกล้องสีมันไม่เหมือนมันไม่ค่อยเห็นแฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันสีกำลังดีหมดเลยนะจากนั้นติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นนะคะเพราะว่าเราต้องการพื้นที่ตาเพิ่มวันนี้ใช้ของ Hello Eye Tape แบบแบบว่าทากาวติดให้ห่างชีขึ้นเหมือนเดิมเลยคือในกล้องดูสว่างนะแต่ตอนเนี้ยมืดมากเวลาเราติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นนะพอมันใกล้จะแห้งเนี่ยเราเอามือ tap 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 สักหน่อยก่อนให้มันแบบว่ามีความเนียนกลมกลืนอู้อู้แล้วเราจับเช็คดูว่ามันแห้งสนิทดีแล้วหรือยังนะไม่ใช่เราลงอายแชโดว์ทับตอนเปียกมันจะเป็นคราบได้จากนั้นเราใช้ช่องสุดท้ายคนคนนี้ปิ๊กปิ๊กลงถมไปตรงนี้หน่อยแล้วก็แบบ blend ออกมาคือ blend เพื่อดึงให้พื้นที่ตาตรงเนี้ยมันกว้างขึ้นนะจากนั้นเขียนอายไลเนอร์เลยอายไลเนอร์ถ้าสังเกตดูดีๆนะเห็นปะตาจะเขียนไม่ได้จะหลดตรงหางตาจริงเห็นปะเส้นอายไลเนอร์หางตาจริงตรงนี้หมายถึงว่ามันโค้งลงงี้ตาเขียนขึ้นเฉียงไปเลยเริ่มจากเส้นบนก่อนนะเราก็ค่อยๆเติมช่วงหัวตาเนี่ยเอาให้แนบโคนขนตามากที่สุดแล้วก็ลากเลยทีนี้เราค่อยมาดูว่าตรงไหนบ้างที่เราอยากจะเติมแล้วก็ค่อยๆเก็บจบทีนี้หางเนี่ยจะหนาจะอะไรเงี้ยค่อยมา edit ทีหลังได้ถ้าเรารู้สึกมันยาวไปเนี่ยเราก็เอา remover เก็บได้เออแล้วเดี๋ยวเราจะถมอายแชโดว์สีน้ำตาลเพื่อให้มัน flow มากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะเก็บงานรอบสุดท้ายตอนหลังจากติดขนตาปลอมดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราปล่อยเบลอก่อนได้พอเราติดขนตาปลอมปุ๊บเราจะรู้ว่า area ตรงไหนที่เราอยากจะแบบให้มันขึ้นอีกไหมน้อยลงอีกไหมเล็กลงอีกไหมอะไรเงี้ยนะเราใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะถมบางทีอ่ะฉันก็นั่งแต่งหน้าแล้วฉันก็ทำแบบอะไรไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเธอถมไปเรื่อยทำไปเรื่อยมันเลยบางทีถ้ามาทำ YouTube ทุกคนก็จะแบบอ้าวสรุปพี่แต่งอะไรของพี่เนี่ยวนไปวนมาอะไรเงี้ยอันนี้ถมไปก่อนนะยังแบบว่าถ้าเราจะหักขึ้นอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดเส้นตรงเนี้ยแล้วดึงขึ้นเฉียงขึ้นตรงนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ติดขนตาปลอมเรายังไม่รู้ทิศทางที่แน่นอนแล้วก็ตาล่างใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะไม่ดำนะเขียนตรงช่วงหัวแล้วก็ดึงออก พอเอาแค่มาถึงตรงเกือบเกือบ กลึ่งกลางตาก็พอแล้วก็เอาแปรง blend ให้มันมีหัวตานิดนึง แล้วก็ใส่ dolly eye หน่อยค่ะคุณแม่ ตาซี่แบบว่า มีความ fluffy นิดนึง ก็ใช้สีน้ำตาลอันเดิม อันเดิมกับการที่เราทาข้างบนนะ แล้วก็ เกร็ง แต่ว่ารอบนี้ต้าเขียนออกมาแบบใหญ่หน่อยนึงนะ เพราะว่า เออมันค่อนข้างจะแบบต้องเวอร์อะ มันจะเป็นอย่างนี้หลักการคือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้สีเวอร์นะ แล้วเราไม่ได้ติดขนตาที่มันเวอร์ขนาดเนี้ย เราเขียน dolly eye เป็นแบบว่าธรรมชาติอะ ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่า อุ้ย plan วันนี้เราอะ คือยังไงอะตาเราเวอร์แน่นอนอะ เราเขียน dolly แบบเวอร์ได้เลย จากนั้น eyeliner glitter อุ้ยหัก glitter ขาวหน่อย ขอแบบสว่างวาบ วาบแบบวาบ คือเราต้องการความชัด ความ intense ไม่เอาธรรมชาติ แล้วก็ใช้พวกสีขาวสี shimmer อะไรทรงๆด้านบนในการทับอีกทีนะคะ ให้มันเซ็ตตัวด้วยให้มันแบบว่า ไม่ได้วาวเป็นเกล็ดมากจนเกินไป ส่วนใหญ่ก็จะทับอายแชโดว์สีขาวอะไรเงี้ยนะ หรือว่าพวกแบบ glitter เม็ดละเอียด shimmer เม็ดละเอียดอะไรเงี้ย ช่วงหัวตาใช้อายแชโดว์สีขาวที่สุดนะคะในการเบิ่งหัวตาแบบชาว douyin แล้วก็ทับด้วย shimmer ไล่ลงมายันข้างบน แต่ว่าแบบไม่ต้องเวอร์มาก มันก็จะเกิดเบ้าหัวตาขึ้น ใครจะให้มันสว่างวาบอันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ แต่ว่าต้าว่าประมาณนี้มันกำลังแบบ โอเค มันจะชัดเจน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลช่องแรกที่เราลงเป็นสีแรกอะ ลงช่วงนี้นะคะ กำหนด area ถามว่าเราลงตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เบ้าตาเราอะมันดูแบบลึกขึ้น หนาขึ้นเห็นปะมันจะมีความแบบเบา อันนี้คือเลยไม่นับการที่เราต้อง shading จมูกอีกหนึ่ง match ด้วยนะ แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีขาว ตัดตรงนี้หน่อย เพื่อที่จะเน้นทรงให้มันเห็นว่าเส้นขอบตาเราที่ลงตั้งแต่แรกเนี่ย มัน ควรจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ไม่งั้นมันจะเละเทะไปเรื่อย คือถ้าบางคนพื้นที่ area ตรงนี้กว้างอ่ะ ก็จะง่ายอะไรก็จะง่าย แต่เผอิญ ไม่กว้าง จากนั้นติดขนตา ซึ่งขนตาบนเนี่ยก็จะติดแบบนี้หนึ่งชิ้นถ้วนหนึ่งชิ้นนะ แล้วตามด้วยการที่เอาชิ้นแบบนี้มาตัดเป็นช่อๆแล้วแซมสามันจะทำให้ขนตานั้นมีความเป็นช่อแบบจับช่อประหลาดนิดนึงเห็นปะเราสามารถเลือกได้เราจะชี้ตรงกลางหรือว่าตรงไหน แล้วก็ขนตาล่างจะเป็นขนตาแบบอย่างนี้ เราก็จะนำเป็นช่อๆมาเรียงติดกัน แล้วก็ถมมาสคาร่าครับทับลงไปให้มันดูมี เอ่อ texture ด้านล่างนะ เริ่ม ปัดมาสคาร่าก่อนนะเวลาที่กาวติดขนตามันโดนขนตาจริงมันจะได้แบบว่าไม่เอาออกยากบางทีกาวมันติดที่ขนตาจริงเราเลยตรงเวลาเราดึงออกเราจะเจ็บมากนะไม่มีอะไรมันรูดอย่าลืมเอาขนตาปลอมมาดัดก่อนนะจะได้แบบว่ามันตั้งๆ ติดให้มันเชิดขึ้นหน่อยเด้อ จริงๆแค่นี้ก็ได้นะถ้าใครจะรู้สึกว่าไม่ต้องการเป็นช่อแบบชี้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  แต่ไม่พอค่ะ คนอย่างดิฉันลำยองสิอย่างเลิศอยู่แล้วนี่นะแคมเปญใน TikTok ชอบมาก นี่เราก็เอาแบบนี้นะคะมาตัดเป็นชิ้นๆซึ่งเวลาติดเป็นช่อส่วนใหญ่ต้าอยากให้ตรงกลางมันตาหวานใช่ป่ะต้าก็จะเอาช่อที่ยาวที่สุดอะมายัดไว้ตรงกลางคือดูว่าอยากเน้นให้มันหวานเบอร์ไหนอยากให้วันนี้แบบว่าตากลมโตมากก็ เน้นช่วงตรงกลางตาแล้วก็เอาที่สั้นที่สุดมาไว้ตรงหางนะคะแต่ถ้าวันไหนแบบอยากเฉี่ยวลูกแมวมากก็อาจจะย้ายเอาอันเล็กแล้วก็ไล่ไปใหญ่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ได้มาติดแล้วนะว่าหางอันเรื่องข้างหลังเราจะไม่มีการ edit เนาะแต่เดี๋ยวเราค่อยถมเก็บงานเล็กน้อยขนตาล่างรอบนี้เน้นเป็นสาวแบบตาตกก็เลยจะติดไล่แล้วก็เบี่ยงออกไปเรื่อยๆจากขอบตาจริงนะจะมีแค่ประมาณสองช่อสามช่อแรกที่เรายังติดพอที่แบบใกล้ๆขอบตาแต่พอเดี๋ยวสามสี่เราจะเริ่มไหลออกละปัดมาสคาร่าหน่อย แบบ แกล้งๆก็ข้างล่าง เอาสีน้ำตาลนะคะถมเส้นตรงนี้หน่อย คือตาจะต้องแบบย้อยให้ได้ทรงทรงนี้แล้วก็เขียนคิ้วเขียนคิ้วไม่ได้แบบว่าเน้นโดดเด่นอะไรมากมายเพราะไม่งั้นคือถ้าคิ้วมันโดดเด่นเกินอะตาจะไม่โดดเด่นละเราก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลในนี้อันเดิมคือ palette เดิมๆแล้วก็เขียน อย่าจริงจังเน้นแบบไม่จริงจังเน้นแบบว่าผ่านๆแบบนี้ วันนี้ต้าจะเขียนคิ้วแบบไม่ค่อยเชิดเท่าไหร่นะเอาแบบว่าตกๆโค้งๆแล้วก็ ย้อมคิ้วด้วยมาสคาร่าสีออกนูดที่สุดอันนี้ของอีตูดี้ เออ จริงๆเดี๋ยวย้อมรอบสองได้อีกนะคะเพราะว่าอย่างต้าเป็นคนที่ขนคิ้วมันแบบเข้มมากไม่รู้ทำไมผมไม่ดกเท่าขนคิ้วแล้วก็เติมขนคิ้วปลอมสักเล็กน้อยในช่วงของหางเพราะว่าเรากันหางคิ้วออกไปแล้วเติมนิดหน่อยพอเอา อายไลเนอร์สีน้ำตาลขีดขีดกุ๊ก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 ให้มันแบบว่าดูไม่โหวจนเกินไป เนี่ยพอละมันไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายแล้วก็ก่อนจะอื่นใดนะคะก็เก็บช่วงบนคิ้วหน่อยให้มันเรียบร้อย คือต้าเนี่ยเป็นพวกติดประเภทแบบว่าไม่ชอบคิ้วที่ไม่เรียบร้อยอ่ะมันก็ทำให้มันดูเป๊ะแหละซึ่งมันก็ไม่ได้ดีในเวลาที่เราจะแต่งหน้าให้มันดูธรรมชาติไม่ชอบให้มันไม่เรียบร้อยโว้ยยอมอีกสักรอบ คิ้วดกเกินดำเกิน เนี่ยเป็นคนแบบ เนี่ยแล้วก็คือฉันก็จะแต่งแบบเติมไปบ้างอะไรไปบ้างหยอกหยอกยุบยุบยิบยิบ จบปิงงานตาง่ายมาก ต่อกันที่แก้มค่ะ อ่ามาถึงงานแก้มนะคะ ก็ยังเป็นดาซีกมันอยู่ใกล้มือแล้วมันก็เข้าแก๊ปพอดี อันนี้ Parade ศูนย์สาม Peach Blending เราจะใช้อันนี้ก่อนปึ๊บ เราจะแบบปัดเป็นเส้นตรงแบบเป็นการเหมือนแบบว่าทิ้ง area ไว้ก่อน อาจจะต้องแบบปัดเยอะนิดนึงมาสู้กับ งานตาของเรา ตรงข้างหยอดข้างไว้หน่อย จากนั้นฉันจะใช้อันนี้ ซี เอ ฉันชอบสีนี้มากเลยนะ มันคือสี ส่วนสี Apricot Pink มันแบบมันยังไงไม่รู้แต่มันน่ารัก จุ๋ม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 ไปจ้ะ แก้มมันได้อีก เป็นเส้นตรงนะ สังเกตว่าวันนี้คือปัดแก้มเป็นเส้นตรงสุดๆ แล้วก็ตามด้วยสีที่มีความชมพูแบบ พิงค์อะนิดนึงอะนิดนึงแบบชมพูสว่างอะลงไปกลมๆ คือไม่รู้ว่าตอนนี้ในกล้องเนี่ยมันอาจจะแบบสีไม่ขึ้นแต่ของจริงคือสีสุดจะขึ้น เอาแค่สีข้างล่างนะที่มันเข้มๆ ตบกรอบหน้าค่ะ กรอบหน้าไม่ตบจะโดนตบนะจ๊ะ อันนี้ Lily by Red ทับซ้อนทางด้านความคิดเวอร์ในจุดเนี่ยเห็นปะเบ้าตาก็มีและตรงนี้ยังต้องมีอีก คือ feel แบบมีซ้ำมีซ้อนลึกมาก ดั้งคือเน้นชัดแล้วสร้างใหม่เลย ของเก่าทำลายทุบทิ้ง ของเก่าคือแบบอันนี้คือเป็นการทำจมูกแบบ open เวอร์ชันแก้ interdome แบบเย็บ interdome ใหม่ วันนี้คือจะคว้านสูงนิดนึงปกติเขาจะแก้กลมๆตรงนี้ใช่ไหมแต่วันนี้เราคว้านสูงนิดนึง ให้มันแบบว่า feel แบบเฮ้ยจมูกฝรั่งอ่ะกระดูกโครงตรงนี้ลึกมาก แล้วลึก หน้าแป้นฝุดๆ ตามด้วย shading อีกประมาณ แปดเอเคอร์ ซึ่งการเก็บกรอบหน้าเนี่ย เราทำแค่อย่างนี้ก็ได้นะ คือมันมี trick tactic ใหม่ที่เขาจะ shading แค่ตรงเนี้ย แล้วเป็นเส้นตรงเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าไอดอลโคตึเลียถือนิยมทำ ก็ถึงเวลาของเราที่เราจะต้องทำแหละ เพราะว่าเราก็ หนึ่งในไอดอล ใครบอก เก็บนิดหน่อยพอ นอกนั้นเราก็ค่อยไปใช้แอปบีบหน้าเอานะคะ แล้วก็มาเน้นตรงนี้ คือตรงนี้มันจะทำให้สันกรามของเรามันดูมี shape บะบะบะ ฉันว่าฉันเราได้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์แน่เลย เพราะว่าฉันอยากให้สีมัน สว่างกว่านี้ ฉันบอกเลยนะคอนแทคเลนส์ทุกคนจะต้องชอบ แต่คือว่าพอมันอยู่กับ makeup ที่หนักเนี่ย มันอาจจะแบบ ดูทะมึนไปหน่อย นี่เน้นตรงนี้ เธอทำงี้ไหมเธอทำงี้ปุ๊บแล้วเธอก็ อื้อกรอบหน้าชัดเลย แล้วก็ตรงขมับตรงนี้ อย่าไปเน้นตรงนี้นะ ถ้าเธออยากดูหน้าเด็กเธอจำไว้นะ อย่าไปตี shading ตรงขมับเยอะ เพราะการที่คนเราขมับตอบอะน่าจะดูแก่ค่ะ หนู มันเป็น feel แบบมันเห็นว่าแบบโอ๊ยไม่สดใสเบ้ย จากนั้นเทคนิคครั้งที่ สามสิบห้า เราจะใช้สีที่สว่างที่สุดนะคะแบบนี้ เรามา blend ใต้ตาแบบนี้เพื่อเป็นการสร้างมิติลี้ลับ เราใช้อันนี้เพราะเราอยากเปลี่ยนแปลงสีผิวของเรานะคะ แล้วก็อย่างนี้กึ๊กเนี่ยหน้าตาเริ่มมีแสงและเงาสุดๆแล้วตอนเนี้ย ใช้หลักการสุดๆแล้ว แล้วก็ไฮตือไลถึก อยากสว่างวาบแค่ไหนก็แล้วแต่ใจหนู มีกระหน่อยไหม กะแบบจงใจทำ คนเรามนุษย์ประหลาดเนาะ ไม่มีก็จะให้มี พอมีแล้วก็จะเอาออก แล้วจริงๆฉันต้องมีกระบริเวณตรงนี้นะ แต่แค่มันกระจายไม่ค่อยสวย แล้วก็เคลียร์ออกหน่อยในบริเวณที่ อุ๊ย มันเกิน สิ่งที่เราคาดหมาย เฮ้ย มีแดดอ่ะ แต่ก็ไม่ทันแล้ว จะแต่งหน้าเสร็จแล้วปะแค่นี้หน่อยหลังจากที่ไม่ได้หยิบมาใช้นาน แอล วาย เอ็น Lean เบอร์ Nude ลิปเอยสีแก้มเอยเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าทุกอย่างมันมีผลสืบเนื่องกันหมดเลยนะ สังเกตว่าพอเราลงลิปปุ๊บ undertone makeup อะดูแบบ จากที่ดูเหมือนจะชมพูไม่ชมพูแล้วนะ ดังนั้นว่าเรามีคนแบบอุ้ยทำไมวันนี้แต่งหน้าอย่างนี้แล้วที่ดูหน้าแบบ ขาวหรือชมพูขึ้น หรือวันนี้ที่แต่งหน้าโทนนี้แล้วทำไมมันดู warm ขึ้นอะไรขึ้นอะทุกอย่างมีผลหมดนะ ระหว่างรอแห้งนะคะ เราก็จะเอาคุณอายแชโดว์ สีออกแนว warm warm นิดหนึ่ง แตะโทนพวกนี้ชมพู warm warm ตรงกลาง แล้วก็ ไล่ทับตรงขอบ ถามว่าทับทำไม คือต้าเนี่ยไม่อยากให้ลิปนะมันดู ส้มจนเกินไป เราก็เลยเอาสีชมพูนี้มาเบรก ซึ่งมันเป็นชมพูที่บางทีลิปสติกมันหายาก มันก็จะต้องใช้พวก อายแชโดว์แบบเนี้ย แล้วก็เป็นการทำให้ปากมันดู ตุยๆ น่ารักดี แล้วก็แต้มชมพูสว่างขึ้นนิดนึง เออ มันจะเป็น feel ช้ำๆ เราไม่อยากให้มันหลุดธีมไปมากเนาะ ดังนั้นฉันว่าฉันควรจะลงด้านไหนที่ feel ไม่หลุดธีมมาก เป็นการ ombre ombre ออกมาเล็กน้อย ฉันว่าไปชมพูดีกว่า เห็นไหมทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนกลางอากาศได้หมด อันนี้ Etude Fix นะคะ สีออกแนว อันนี้หน่อย ม่วงม่วงชมพู เออ พอเบรกด้วยสีนี้แล้วโอเค Finish look จ้า และแล้วนะคะ ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยก็ คือวันนี้มีธีมความอยาก hungriness นึกขึ้นได้ว่า accessory พร้อมอยู่นะ เออต่างๆ ก็เป็น makeup ที่ต้องมันดูเป็น feel เหมือนแบบ เหมือนจะบิดให้เป็นลูกครึ่ง แต่ว่าหน้าตาแค่ไม่ลูกครึ่งเท่านั้นเอง มันอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้น ไปลองแต่งกันดูนะคะ หวังว่าจะจับใจความจากขั้นตอนนี้ได้น่าจ้า เพราะว่ามันน่ารักดีไปทำเพอ นี้ไปแล้วนะคะสตูที่บ้านดิฉันก็จะเดินเหินถอยหลัง พื้นที่มันกว้างขวางมากปกติถ้าเราถ่ายที่คอนโดมันจะแคบแต่ตอนนี้คือมันกว้างมากฉันจะเต้นให้ทุกคนดู ใครชอบสตูที่ไหนเมนบอกได้ที่บ้านหรือที่คอนโด หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไปแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ เหมือนยูทูบเบอร์มือใหม่เวอร์ชอบมองแต่จอไม่มองกล้อง แต่รักโมใจ